สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวคันนี้ค่ะ รถครอบครัวสุดอนเนกประสงค์ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี ตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า คันนี้จุดเด่นของมันก็คือประตูสไลด์ทั้งสองข้างเลยค่ะ สามารถเปิดจากรีโมทก็ได้ เปิดจากตัวประตูข้างในก็ได้ หรือจะ control จากฝั่งคนขับก็ได้ค่ะนะคะ เราก็สามารถทั้งกดเปิดกดปิดได้จากรีโมทเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย จอดรถในที่แคบๆเนี่ยไม่มีปัญหาเปิดประตูกระแทกแน่นอนค่ะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่หรือเด็กๆก็ขึ้นลงสะดวกสบายมากค่ะ กล้องอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ แต่อยากให้เห็นว่าสีส้มอันนี้เนี่ย เวลาสะท้อนกับแสงแดดแล้วสวยมากเลยค่ะ ด้านหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากเลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของ Sienta เลย ไฟโปรเจคเตอร์ daylight ตัดหมอกครบ คันนี้สวยเดิมโรงงานนะคะ แม็กสวยๆเลยเดิมโรงงาน ยางยังดอกแน่นใช้ได้อีกยาวค่ะ สีส้ม Orange Metallic เวลาโดนแดดแล้วเนี่ยสวยมาก อมส้มอมแดงสวยจริงๆค่ะ เอกลักษณ์เขาโดดเด่นจนถึงไฟด้านหลังเลยนะคะ ไฟใสกิ้งเลยค่ะ ด้านหลังก็จะระบุว่าเป็น Sienta นะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นตัว V เป็นตัวท็อปเลยค่ะ จะมีกล้องถอยมาจากโรงงานด้วยนะคะ ถอยจอดสบายคุณแม่บ้านหายห่วงค่ะ คันนี้เติมได้หมดนะคะ เบนซินโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมทางเลือก อี ยี่สิบ ก็ได้ค่ะ เซฟไปอีกหนึ่งจุด เจ้า Toyota Sienta คันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของเดียวมือเดียวเลยค่ะ สวยเดิมฟังก์ชันครบ คลิปหน้าจะพาไปชมภายในนะคะ เพิ่มอีกนิด คันนี้ผ่านการตรวจสอบสภาพเรียบร้อยนะคะ มีใบเซอร์การันตีค่ะ รถสวยตรงปก